เพิ่งกลับมาเฮ็ดเกษตรเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
ครับ
นะครับกลับมาเฮ็ดเกษตรโดยที่ว่า ผมไม่เฮ็ดเกษตร อยากเฮ็ดเกษตรที่มันแตกต่างจากจากที่พ่อแม่เจ้าของเฮ็ด
อืม
นะครับ ก็คือผมผมบ่อยากเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว ผมมีความรู้สึกว่ามันมันบ่เท่เอาจริงเลยว่ามันบ่เท่ผมบ่ได้คิดเรื่องรายได้เลย
ครับ อืม สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่หมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหมู่หนึ่งบ้านจุมจังเนาะ
แม่นครับตำบลจุมจัง
บ้านจุมจัง นะครับ ผมอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมสวัสดีครับน้องนัทครับ
อยู่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับชื่อนัทครับณัฐพงษ์ธุรพันธ์ครับ เป็นคนบ้านจุมจังครับตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
บ้านจุมจัง ได้ได้ดูเรื่องราวของ story
ครับผม
ชีวิตของน้องนัทพี่น้องครับ ผมเห็นแล้วผมสะดุดเลยจนเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้ได้เดินทางมาหาทั้งทั้งที่ฝนตก
ทักมาเมื่อเช้า
แมนมาเมื่อเช้ากับมาเลยพี่น้องครับ มาทั้งฝนตกนี่แหละผมเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งพี่น้องครับ ผ่านเรื่องราวของโซเชียลช่องใหญ่เลย แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันผ่านมาประมาณเจ็ดปีแล้วในคลิปคลิปนั้น
ใช่ครับ
แต่ผมเพิ่งจะไปเปิดเจอเนาะน้องนัทเป็นมายังไงน้องนัทเกิดเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา
ก็ก่อนอื่นก็อะไรครับ เพื่อนพี่พี่วัดเนาะทักมาเมื่อเมื่อเช้าผมยังงงเลยว่าไผไผทักไผทักมาหาผมมื้อเช้า
ครับ ทางช่องส่วนตัว
อ่าผมเลยถามว่าพี่เป็นผู้ใดนี่นะผมถามว่าพี่เป็นผู้ใดอ่าแล้วพี่ว่าอ่าติดตามไอเห็นเห็นคลิปอ่าที่เขามาถ่ายนั่นแหละแล้วก็
ครับครับ ครับ
เลยตามมากอะก็ดีใจครับที่มีมีมีคนมีคนยังเห็นอ่าคลิปนั้นอยู่ที่นะฮะก็ผมชื่อนัทแหละครับแล้วก็เป็นคนพื้นเพกับบ้านจุมจางเฮานี่แหละ
ครับ ครับผม
นะครับก็แต่ก่อนอ่าผมเรียนอยู่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เฮ็ดงานก็อยู่ภาคเหนือตอนบนแหละอยู่นครสวรรค์แน่อยู่เชียงใหม่แน่เชียงรายแน่นะครับเพิ่งกลับมาเฮ็ดเกษตรเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
และก็ ครับ
นะครับกลับมาเฮ็ดเกษตรโดยที่ว่า ผมไม่เฮ็ดเกษตร อยากเฮ็ดเกษตรที่มันแตกต่างจากจากที่พ่อแม่เจ้าของเฮ็ด
อืม
นะครับ ก็คือผมผมบ่อยากเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว ผมมีความรู้สึกว่ามันมันบ่เท่เอาจริงเลยว่ามันบ่เท่ผมบ่ได้คิดเรื่องรายได้เลย
ครับ อืมความคิดตอนนั้น
ณตอนนั้นไม่ไม่ได้คิดเรื่องรายได้
บ่เท่เลย
บ่เท่ครับโอ้
อาเจียวไม่ให้เกษตรเฮตาหน้าซื้อนี่
โอ้ผมว่า เอาสีไทยอย่างไงมู่เบิ่งอะคิดแค่นั้นเลยครับ
อืม
คิดคิดเอาแค่แคบๆนั่นแหละผมก็เลยว่าตายผมจะเฮ็ดเกษตรเรียผมอยากเฮ็ดเกษตรเชิงเชิงอย่าอาจจะบ่ถึงกับว่าท่องเที่ยวหรอกผมอาจจะแตะคำว่าท่องเที่ยวบ่ถึงหรอกแต่ว่า
ครับ อืม
ผมอยากเฮ็ดเกษตรที่ว่าสามารถโชว์โซเชียลได้
ครับ
โชว์หมู่ใน Facebook ได้แค่นั้นเอง อยากโชว์หมู่ว่าผมกำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วถ่ายลงนั่นกำลังปลูกนั่นปลูกนี่แค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามาเฮ็ดเกษตรอ่าอินทรีย์ก่อนณตอนแรก
อืม
นะครับ ตอนแรกผมผมลองปลูกผักกาดผักกาดหิน
ครับ
ทั่วไปเลยผักกาดหินผักบุ้งแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแปลงขนาดซ้ำกันเนี่ย
อ๋อ
ผมปลูกผักกาดหินอ่ะเบิดเบิดเดือนอ่ะผมขายได้เงินสี่ร้อยหกหรือหกร้อยผมจำบ่ได้
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวขุดแปลง เมื่อยอ่ะ
อืม
แล้วก็บรรเทาในการขายผัก ผักพื้นบ้านผักผักท้องถิ่นเฮาเนี่ย สิบบาทนี่มัดซ้ำมัดกา มัดใหญ่ๆ
ครับครับโอ
ขายหน่อยบ่ได้เลยครับเพราะว่า
้ อ้อ
พอพอพอแม่แม่ตาตายายเพิ่นกินแบบนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีคนขายเพิ่นแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเขาจะมาขายเป็นมัดเหมือนมัดน้อยๆทั่วไปในตลาดขายแบบนั้นขายบ่ได้
อืม
ก็ต้องมามัดขายมัดใหญ่ซึ่ง เหมือนปลูกฟรี บอกจริงๆว่าเหมือนปลูกให้เพิ่นกินฟรี
ครับ
เฮาน่ะเสียเสียแห้งในการเฮ็ดแปลงน่ะเมื่อยโหด
อืม
จนไปพ้อคิดว่า ต้องเปลี่ยนพืช
อืม
เปลี่ยนชนิดพืชเพราะว่าถ้าพืชท้องถิ่นมันเฮาเนี่ยผมสู้ไทบ้านบ่ได้ ผมสู้เรื่องแห้งบ่ได้
ครับ
เพราะว่าผมใจบ่เอาซ้ำไทบ้านหรอกใจบ่เอาซ้ำพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นปลูกผัก
อืม
ขายก้อนหน้าผมหรอก
เขาเจ้ามัน
ใช
เฮ็ด่เบิดปีเบิดชาติ
ผมขี้คร้านเกินไปที่จะมาเฮ็ดแบบนั้น
แมนแมน
ซึ่งแต่ผมคิดว่าถ้าผมจะออกแห้งขนาดนั้นเนี่ย รายได้ผมตรง สมกับแห้งนี้ออกไป
อืม
ผมก็เลยเปลี่ยนมาปลูกเป็นผักสลัด ผมมาผมมาศึกษาเรื่องผักสลัดจริงๆจังๆ อ่าแล้วก็มาเริ่มต้นปลูกผักสลัดแทน นะครับ พื้นที่ซ้ำกัน จากที่ได้หกร้อยได้เงินประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพัน บาท
ครับ
ในการปลูกผักสลัดแปลงสองแปลงซ้ำกันเนี่ย
อ๋อ
ออกแห้งซ้ำกัน
ครับ
เมื่อยซ้ำกันพ้นน้ำซ้ำกันแต่ว่าผลตอบแทนหลายขึ้นและที่สำคัญคือกลับมาเรื่องเก่าคือผมสามารถถ่ายรูปผักสลัดลง
อืม อ่าอวดโลกเอ่อให้เพื่อนในโซเชียลได้ดูด้วย
ใช่ คนมากหลายกว่าผักกาดหินอ่ะคนมากหลายกว่า
อืม
หอมแบงหอมอย่างทั่วไปที่เขาเคยปลูก
ซึ่งการดูแลยากมาก ถือว่ายากนะ
เอาเอาจริงเอาจริงๆ ผมว่า ไม่ต่างกัน แต่ว่าคนน่ะคิดว่าการปลูกผักสลัดเนี่ยต้องปลูก
อืม
เมืองเหนือหน่อยอากาศเย็นหน่อยแต่จริงบ่แม่น
อ่าอ่าอา
ผักสลัดหน้าหนาวปลูกได้ทั่วประเทศขอแค่ว่าฝนไม่ตกชุกเกินไปก็พอ
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวเลยกับที่เราคิดกันเมื่อก่อน
การดูแล โอ้โหเหมือนปลูกเหมือนปลูกผักกาดหินเป๊ะเลย บ่ได้ยากขนาดที่ว่าเกินที่เขาจะไปเอื้อมแตะขนาดที่ว่าปลูกบ่ได้หรือว่าหรือว่าเฮ็ดบ่ได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า
อืม
คนบ่ค่อยปลูกกันนะตอนเวลาเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเดี๋ยวนี้คนปลูกหลายขึ้นนะครับคนปลูกสลัดหลายขึ้นเพราะว่ามันมีทั้งสลัด เอ่อไฮโดรโปนิกพร้อมแต่ของผมเป็นสลัดอ่าสลัดดินผมปลูกลงดินแต่ว่าตอนนี้ก็มีคนปลูกหลายขึ้นเลยแต่ว่าณตอนนั้น กลายเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับคน บ้านชุมจัง
แถวบ้านเฮา
ร่วมอาจจะร่วมไปถึงบัวขาวด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่ปลูกตอนแรก
ครับ
เอ่อผมผมมีกระแสเรื่องการปลูกผักสลัดลงใน Facebook ค่อนข้าง
อ่าตลาด
ค่อนข้างดีโซเชียลกำลังมาใหม่ๆครับ
อ๋อ
ผมเอาผักไปส่งบัวขาว
ครับ
ผมว่าผมมาก่อน คำว่า
ตอนเจ้าอื่น
ผมมาก่อนแก๊ปอะแก๊ปฟู้ดอะ
ๆอืมอืมอืมที่แบบว่าที่แบบว่า
เพราะว่าผมได้ผมเดลิเวอรี่หน้าบ้านก่อน
แบบ แบบว่าไปส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ผมเดลิเวอรี่หน้าบ้านก่อนก่อนจะมีผมผมผมจำไม่ได้ว่าแก๊ปฟู้ดแล้วก็ผมไผ่มาก่อนกัน
น่าจะมาทีหลัง
อ่าแล้วผมก็คือว่า ลูกค้ารออยู่หน้าบ้านแล้วได้ของ
อืม
ยิ่งยิ่งตอบโจทย์ง่ายขึ้นในการ ในการสร้างผักของเฮามันก็เลยมีคำว่า การขายออนไลน์เข้ามาในหัวณตอนนั้นซึ่งตอนแรกบ่มีในหัวคำว่าออนไลน์นะครับ แล้วมันก็ต่อยอดไปว่า ในการที่ผมปลูกผักสลัดเนี่ย มันจะเริ่มมีคนถามว่ามีเมล็ดพันธุ์ขายบ่
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นผมมีเพจละผมทำเพจ Facebook ละ
อืมอืมสร้างเพจแล้ว
อ่า อ่าชื่อบ้านไร่ปลายฝันฟาร์มสเตย์ตอนนั้นคนติดตามน่าจะประมาณ เจ็ดพัน คน
โย่เจ็ดพันนี่ถือว่าเยอะมาก
เยอะเพราะว่า บ่ฮู้ว่ากระแสมันไปติดเรื่องหยังเรามันมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมา ห้าพัน ภายในมือเดียว
โอ้
ใช่ซึ่งตอนนี้คนติดตามประมาณ สี่หมื่น นะครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันก็มีกระแสจากหันมาเรื่อยๆเขาก็เก็บเก็บคนติดตามมาเรื่อยๆคนก็ เริ่มถามหา เมล็ดพันธุ์
อืม
มีเมล็ดพันธุ์ปลูกบอมีนั่นปลูกบอตอนแรก ผมเก็บเมล็ดพันธุ์เองบ่ได้ผมเก็บบ่เป็นผมไปสร้างเมล็ดพันธุ์แล้วมาขายต่อ ซึ่งกับ เห็นช่องทางแล้วว่าโอ้โหง่ายง่ายกว่าการปลูกผักอีกเพราะว่าแค่ใส่ซองแพ็คใส่กล่องส่ง หลังๆมากก็คือปลูกผักสลัดแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ ไปเรียนรู้เรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ นะครับก็เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยก็อาจจะมีพื้นฐานในการเรียนมาพร้อมนิดๆหน่อยๆก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์สลัดขายก็ช่วงนึงก็ ก็ถือว่าได้เงินอ่ะได้เงินเป็นก้อน
ครับ
ก็มาเริ่มเฮ็ดอ่าตึกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลงไปแล้วก็ เริ่มหาผลไม้แปลกๆมาปลูกผมปลูกอ่า แต่ก่อนมันเป็นลูกฟิกเดือเดือฝรั่ง
อ๋ออืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ลูกฟิกหายไปแล้วผมขายต้นพันธุ์จนต้นแถบบ่มีแล้วเอ่อผมขายต้นพ่วงข้ามพ่วงข้ามสมัยตะกี้บ่ทันมี พ่วงข้ามสมัยตะกี้หายากมาเป็นดอกไม้
ครับ
ซึ่ง เก็บเมล็ดเพาะใส่ถุงขายแล้วก็ส่งออนไลน์ขายแล้วก็มาขายพวกต้นเลมอนแล้วมาขายพวกตะขบยักษ์นะครับที่ผมปลูกอ่าแล้วก็ขายต้นพันธุ์เป็นหลักซึ่งในสวนมีบ่หลายมีแค่อย่างละต้นสองต้นแค่นี้เองแต่ว่า
อืม
อาศัยตอนขายมันก็เลย กลายเป็นว่านั่นแหละกลายเป็นสิ่งที่เขาคุยว่า ผมอยากเฮ็ดสวนอวด
ครับ
อวดคน ซึ่งหน้าตอนนั้นเรามันเฮ็ดอวดเรามันได้เงินพร้อม
ครับ
ยิ่ง ยิ่งมีความรู้สึกอยากเฮ็ดสวนให้มันให้มันดีขึ้น ให้มันงามขึ้นให้เขาอยากพัฒนาสวนมันงามขึ้นไปเรื่อยๆดีนะครับ
ครับผม อืม
เออ
กำลังสนุกเลยน้องนัท ทีนี้เท้าย้อนความไปนิดนึง เรื่องราวของการทำสลัดเรื่องราวของการปลูก
ครับ
ผลไม้ซึ่งเป็นแบบ หายากๆเนี่ย เรากำลังฟังกันแบบสนุกกำลังเคลิ้มเลย
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งไม่นิดหนึ่งละเยอะเลยแหละ
อ่า
กับเด็กหนุ่มวัยซึ่งประมาณสามสิบในยุคย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
กับการออกจากงานประจำมาทำตามฝันตัวเองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตณเวลานั้นในช่วงวัยแค่สามสิบอัพนี่มันน่าจะเป็นวัยที่แบบนะลุย
เออ กำลังพลิกอ่ากำลังพลิกคือตอนผมเรียนจบใหม่ๆต้องเราว่าผมผมผมจบแม่โจ้
ครับ
ผมจบแม่โจ้เชียงใหม่ผมจบไม่ใหม่ๆคืออาชีพแรกคือการเป็นเซลล์
เป็นเซลล์
เซลล์ขายไอ้ของเคมีเกษตรรายได้ดีมากคอมมิชชั่นดีมากด้วยความที่ว่า ผมเป็นคนอัธยาศัยดีแหละ
ครับ
ลูกค้าลูกค้าหลายลูกค้าในมือหลายมาก อ่าซึ่งพ่อพ่อเป็นเซลล์อยู่ประมาณ สองสาม ปีแล้ว เริ่มมีเงิน มีเงินอยู่ก่อนหนึ่ง ความคิดคืออยากต่อยอดเงินจากของธุรกิจผมไปเปิดร้านต่ออยู่นครสวรรค์เป็นร้าน
อืม ครับ
เคมีเกษตร นะครับ
อ๋อ
ซึ่งแล้วก็จ้างคนพื้นที่ขายให้แล้วก็ผมก็กลับมาเช็คสต็อกเช็คอย่างสุดท้ายร้านโดนโกง
ครับ อ๋อโดนโกง
เงินที่สะสมไปปลิวหมด
ลงทุนไป
ใช่ปลิวไปกับสายลมเขาเอาของไปแล้วเขาบ่จ่ายเงิน
อ๋อ อื
นะครับ
ม
กะ ช่วงนั้นกะถือว่าเครียด
ครับ
ยิ่งเครียดซ้ำก็คือผมไปลาออกจากงานเลย ลาออกจากการเป็นเซลล์ผมเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตบ่ม่วนล่ะบ่บ่สนุกบ่ บ่มีความสุขอะ
อืม
นะครับกลับไป เล่นดนตรีอยู่เชียงใหม่ หม่องที่ผม เคยเรียนนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับไปอยู่ เชียงใหม่อีกประมาณสองปี
เฮาประเมินเฮามาประเมินอยู่เบิ่งเจ้าของอ่ะ ตอนนั้นณเวลานั้นน่ะถือว่าเฮาอายุหน่อยบ่หรือประสบการณ์หน่อยกับเกี่ยวกับการธุรกิจแบบนี้บ่
โอ้ น้อยมากครับ น้อยมากคือถ้าถ้าร้านเคมีเกษตร
อื ม
อ่ามีตอนผมอายุประมาณเนี่ย ผมจะบ่ถือโกง
อืมอืม
ผมมั่นใจแล้วว่าผมจะบ่ถือโกงแน่นอนแต่ว่าณณเวลานั้น
เนาะ
ผมว่าที่จริงมันเป็นถ้าถ้าถ้าเล่าว่าการถือโกงโกงแบบใดเนี่ยผมว่าทุกคนทุกคนจะเข้าใจเลยว่าบ่น่าถือโกง
ครับ
ถ้ามีประสบการณ์นะครับถ้ามีวุฒิภาวะในในในการทำงานอย่างน้อยณตอนนั้นผมว่า
อืมอืม
อาจจะด้วยไฟ ในร่างกาย
ไฟแห้ง
มันแห้งมากมันกลุนมากจนแทบแบบโตจะแตกอ่ะเพื่อจะ อยากอยากอยากกระโดดให้เร็วที่สุดอยากว่ายเร็วที่สุดซึ่งมัน พอมันมันวิ่งเร็วมากๆแล้วมันล้มอ่ะมันล้มแห้งครับ มันล้มแล้วมันมีแผลแผลในใจเจ้าของพร้อมเลยครับแผลในร่างกายที่ เกิดหนี้สินเกิดอย่างขึ้นมาแล้วมันมันเจ็บอ่ะมันเจ็บโตแน่นอนนะฮะ มันก็เลยคิดว่า นั่นแหละประสบการณ์หน่อยปฏิเสธปฏิเสธว่าอะไร
แต่ว่าไอ้ไอ้คิดในแง่มุมกลับอีกมุมหนึ่งนะนั่นนัดนะ
เออ
คนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ๆคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ย
อืม
ใจเขาก็ต้องเด็ดเดี่ยวสิเด้นัด
อ่า
เด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจกล้าลุย
ครับ
นะอาจจะเป็นอาจจะเป็นสะพานเส้นแรกของเราก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าถามว่า มันก็มีมันก็มีข้อดีคือมันได้บทเรียนมาว่าผมแข็งแกร่งขึ้นนะเรื่อง
อ๋อ
เรื่องเรื่อง เรื่องการใช้ชีวิตในสังคมที่ว่าเจอคน อ่านคนออกหลายขึ้นแล้วก็
ครับ
ใจบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเหมือนตะกี้ที่ว่าตัดสินใจเร็วขนาดที่ว่า
อืม
พอเร็วเร็วมากๆมันก็พลาดเลยครับแต่ว่าพอมันก็มีสติดึงเข้ามาจังหน่อยว่า
ครับ
สังคมโลกมันบ่ได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
มันบ่แม่นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเหมือนที่ทุกคนอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้มันอาจจะหนึ่งบวกหนึ่งหรือว่า
อืม
สองลบหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งหรือว่าอันอย่างที่มันปนเปกันอยู่ในหันอ่ะคือมันมันบ่เป็นสูตรตายตัวขนาดนั้น
โลกความเป็นจริงมันต่าง
ใช่ ใช่มันต่างมากเลยกะ ผมว่า อาชีพตอนนั้นอาจจะบ่เป็นอาชีพผมตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่ว่าแค่ ด้วยเป็นอาชีพที่ว่าผมจบมากมากกว่าว่าผมต้องไปตรงใส่อาชีพนั้นซึ่ง
อ๋อ
พอไปตรงใส่แล้วเขาบ่มีประสบการณ์เรื่องการเฮ็ดธุรกิจ เขาอาจจะบ่เป็นนักธุรกิจก็ได้
ครับ
ผมอาจจะเป็นแค่ เหมือนแบบเนี้ยอาจจะเป็นแค่คนปลูกปลูกผักทั่วๆไปก็ได้แต่ว่าพอไปจับ
อืมอีกหนึ่งอาชีพที่เรา
ใช่
ได้ไปใช้ประสบการณ์
ใช่
อืม
ได้เป็นเรื่องเล่าอะครับ
ครับครับ
แต่ว่าถามว่าเสียเสียเสียใจบ่บ่บ่ได้เสียใจ เพราะว่ามันก็มีเป็นประสบการณ์นี่เลยถึงเสียใจไปแค่ยังบ่ได้อยู่แล้ว
ครับ หลังจากนั้นผิดหวังจากเรื่องราวของธุรกิจเนาะแล้วก็เราก็กลับไปสู่
ก็
วิถีคนกลางคืน
คิดว่าคิดคิดว่าเจ้าของ มักทางนี้เพราะว่า
อืม
อ่าเป็นคนเล่น ดนตรีร้องเพลงอยู่แล้ว แม้กระทั่งตอนทำงานก็ยังมี ออกไปเล่นดนตรีบ้างอย่างนี้นะครับซึ่งคิดว่า
ครับ
กลับไปสิ่งที่เจ้าของมักดีกว่าก็คือกลับไปเล่นดนตรีแล้วก็
อืมแล้วมีความถนัดนำ
ใช่แล้วก็ร้องเพลงพร้อมเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรไว้ง่ายก็
ครับ
เล่นในผับอะครับพอไปเล่นอยู่ประมาณ ปีสองปีถามว่ารายได้มันก็โอเคแหละ เลี้ยงเจ้าของได้แหละณตอนนั้นอาจจะบ่ได้หลายเหมือนตอนเป็นเซลล์แต่ว่า ก็ดูแลเจ้าของได้แต่ว่า
จำได้บ่ประมาณปีพศ
เออปีนี้หกแปดหกแปดห้าแปด
หกแปด
ผมเรียนดนตรีน่าจะประมาณห้าเจ็ดหรือห้าหก
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดเลยครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ
มันดนแล้วก็เลื่อนเลื่อนล่างมากๆแล้ว
แมน ครับ
พอไปเรียนดนตรีเอาจริงๆผมว่ามันไปไปอยู่หมองหันเพื่อจะ ให้ลืมปัญหาเจ้าของเฉยๆ
อ
พือไปเรียนเยอะแท้ครับว่ามีความสุขว่ามันมีความสุขเฉพาะตอนเจ้าของ
ม
มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกาย
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากนั้นกับเหมือน ผมณตอนนั้นผมว่าคำว่าโรคซึมเศร้าอาจจะบ่ทันหูจักแต่ผมคิดว่าผมเป็นโรคซึมเศร้านะ
อ๋อ
ณเวลานั้นแต่ว่าผมแค่บ่หูจักเจ้าของว่าผมโรคซึมเศร้าเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า อ่าเวลาที่ผมอยู่บนเวทีเนี่ยผมม่วน
ครับ
แต่เวลาผมมาอยู่ห้องคนเดียว ผมกลับไปคิดเรื่องธุรกิจผมคือเก่าผมกลับไปคิดเรื่องสิ่งที่ผมผ่านมาคือเก่า
อืมย้อนกลับไปคิด
มันเป็นวังวนใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการที่ผมจะมีความสุขคือการที่ผมต้อง ต้องกินกินแอลกอฮอล์เข้าไปกินเหล้าเข้าไป
อื ม
แล้วก็ ร่างกายแย่
ครับ
ร่างร่างกายหนักมากร่างกายแบบ โอ้แทบจะ ตอนนี้ผมหนักเจ็ดสิบห้าตอนนั้นผมหนักแค่สี่ สี่สิบแปดสี่สิบเก้า คือผอมมากผอมแบบ
อืม
อ่ากินเหล้าแล้วก็อาเจียนออกหากออกเห็นไหมครับแล้วก็มันจะเป็นอยู่เนี่ยทุกทุกมือใส่เวลาอยู่หันเกือบปีกว่าเกือบสองปี
อืมครับ โอ้เกือบปี
ใช่ แล้วปีใหม่ ตัดสินใจกลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านคือกลับบ้านเทศกาลทั่วไป
หลังจากปีนั้นถัดมา
ใช่ กะกะคิดว่ากลับมาเทศกาลแล้วก็ เดี๋ยวกลับไปไหม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเติมน้ำมันเรามีเงินอยู่ประมาณพันพันแปด
ครับ
เติมน้ำมันไปพันห้า
อืมเต็มทาง
เหลือเต็มทางเหลืออยู่สามร้อย
<laughs> อ่า
เหลือเงินสามร้อยอันนี้ว่าจริงๆกลับมาบ้านโดยที่ว่าเดี๋ยวขากลับกันอาจจะได้ขอเงินพ่อเงินแม่กลับแหละค่าน้ำมันกันเลยเพราะว่า
อืม
เงินสามร้อยคงคงคงกลับขึ้นไปบ่ได้หรอกเพราะว่าตอนนั้นคือ
ความคิดตอนนั้น
ตอนนั้นคือใส่ชีวิตแบบว่านั่นแหละเอาจนเบิดทุกบาทล่ะ
โอ
กินเบิดทุก้บาทเป็นคนบ่ขี้ถี่พร้อมแหละ หมู่มาเลี้ยงอ่าบ่เลี้ยงขึ้นบ่เลี้ยงสิเองได้เห็นนะครับ
เฮามีรายได้ของเฮา
ใช่ใช่ แต่พอตอนกลับมาอยู่บ้านผมว่า ผมจำได้เมื่อนั้นผมมาวันที่ สามสิบเอ็ดแต่ผมจำปีบ่ได้แค่นั้นเองผมจำปีเลื่อนล้านมากเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมว่าอยู่นี่สิบหรือเก้าหรือแปดผมจำจำขนาดนั้นบ่ได้เพราะว่า
ครับ
ตอนนั้น Facebook Facebook เลื่อนล่างมากจำบ่ได้อ่าผมขี่รถมาตั้งแต่ เที่ยงผมจำได้ว่าเที่ยงออกจากเชียงใหม่
เที่ยงออกจากเชียงใหม่
เป็นเหตุการณ์ที่ผมจำได้ชัดมากตรงที่ว่าผมขับมาจากเชียงใหม่แล้ว ผมมาเที่ยงคืนอยู่สารคาม
อ๋อ
ซึ่ง เอ่อผมผมจำถนนเส้นนั้นบ่ได้ว่าเป็นอำเภออย่างของสารคาม ผมขี่รถเขาใน เป็นทางหมู่บ้านผมบ่ได้มาเส้นปกติผมนะผมบ่ได้มาเส้นหลักของปกติของอัน
ครับครับ
ขอนแก่นมากาฬสินธุ์อ่ะผมบ่ได้แล่นเส้นนั้น
อืม
ผมแล่นเส้นหนึ่งแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมจำได้ว่า มันเป็นวัดเป็นทางตรงๆแล้วเป็นวัดอยู่เป็นทางสามแยกเป็นวัด
ครับ
แล้วมันเที่ยงคืนพอดีแล้วเขาจุดพลุ ปงปังปงปังเหมือนปีใหม่นะครับ
อ๋อฉลอง
สวัสดีปีใหม่กันแล้วคนก็
ครับครับ
เฮ่ เฮ่สนุกสนานกันแบบ มีความสุขมาก
มวล
ผมน้ำตาไหลอ่ะผมไห้อ่ะ
โอ้ ความรู้สึกตอนนั้น
เพราะว่าผมก็รู้สึกว่า คนส่วนมากก็คือมีความสุขกับมือนี่ ผมคือผมคือมีความสุขกับมือนี่
อืม
ผมคือทุกข์แต่ผมคือ ผมขับรถมากเหมือนผมล่องลอยมากเลยนะ
โอ
ผมขับรถจากเชียงใหม่เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
้
เดินหน้าหรือถอยหลังหรือออกข้างหรือยังคิดบ่ออก
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ภาษานี่เนาะ
ใช่ ใช่สิกลับไปเฮ็ดงานหรือว่า สิอยู่บ้านหรือว่าสิกลับไปเฮ็ด เซลล์คือเก่า หรือว่าสิกลับไปเฮ็ดดนตรีเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นคือมีความรู้สึกว่า ดนตรีกับบ่แม่นทางออกล่ะ
อืม
บ่แม่นความสุขล่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามัน
ครับ
มันแค่ชั่วคราวแค่นั้นเองอืม หลังจากที่วันนั่นแหละกลับมามาอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ คิดบ่ออก ผ่านปีใหม่มาแล้วตอนมาอยู่บ้านจำได้ว่าบ่ออกจากบ้าน บ่ออกจากบ้านมาอยู่
บ้านแต่ว่าบ่แม่นหมองนี่
อ่าตอนนั้นมาอยู่นี่แต่ว่า แต่ว่าเป็นกระท่อมห่างๆ
โอ้ไปกระท่อมทงหน้า
ใช่ใช่เป็นทงหน้าเป็นทงหน้าแล้วมีกระท่อม
คันเป็นบ้านเฮาก็เชิญเถียงหน้าเนาะ
เถียงหน้าห่างซึ่งเถียงหน้าน่ะถือไฟใหม่มาพร้อม
โอ
แล้วก็ห่างแบบเซ่มาก
้ ครับครับ
ผมมาอยู่นี่โดยที่ว่า ผมมาอยากอยู่บ้านเพราะว่า เดี๋ยวคนที่มาขอกินเบียร์ พอพอเข้ามาจากทำงานไง
อืม มาจากเอ
อ่า
อ
ซึ่ง <laughs> บ่มีเงินไปเลี้ยงเบียร์เบียร์เขา
ภาพที่เขาเขามองเขาเข้ามา
ใช่เวลาเขาตะกี้เขากลับมามันก็ อูฟูอ่ะ เวลาคนกลับมาจากทำงาน จากสิทุกสิ่งอย่างแต่ว่าคำว่าอูฟูมันต้องแสดงออกเพื่อจะรักษานายของไว้ไม่ไม่ไม่ความคิดแบบนั้นแต่ว่าตอนนั้นผมคิดว่า
ครับ
อยู่บนบ้านบ่ได้ ผมมาอยู่กลางเว้นกับมาอยู่หน้าค่ำมืดๆจึงกลับขึ้นไปนอนบ้านใช่
อืม จังเขาเมื่อ
จนผ่านปีใหม่ไปก็ยังบ่กลับ
ครับ
มีความรู้สึกว่าหมู่โทรมาตามว่าจะกลับมาเมื่อใด ก็ ให้คำตอบบ่ได้เพราะว่าถ้าบ่กลับมาคือหาผู้อื่นแทนแล้วนะ
ครับ
ก็เลยว่าแทนกับแทนแทนกับบ่กลับเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อืม
อยากอายที่จะไปขอเงินพ่อกับแม่กลับแล้วณตอนนั้นนะคือว่าเพราะว่าการที่กลับไปก็ต้องมีสี่ห้าพันน่ะ
ครับครับ
ในการกลับไปค่าห้องค่านั่นอีกค่านี่อีกนี่นะครับ
เพราะว่าเมื่อนั่นเดินทางลงมานั่นเติมน้ำมันไปเต็มถังเหลือเงินอยู่บ้านสามร้อยผมจำได้อยู่
อ่า ใช่ มันบ่มีเงินแล้วเขาบ่มีเงินแล้ว
เบิดมาอยู่บ้านกับเบิดแล้ว
เบิดแล้วก็เลยมาอยู่บ้านแบบเฉยๆเลยเนี่ยสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
อยู่เฉยๆโดยที่ว่าคิดหยังบ่ออกสี่เดือนห้าเดือนเอ่อขอเงินพ่อแม่ใส่อย่างเดียวบ่เฮ็ดงานพร้อมบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดหยังบ่บ่อยากคุยกับคนพร้อม
อืม ครับ
อยากอยู่เฉยๆอยากนั่งคิดนั่นคิดนี่จนนอนจนหมอนแปะ
อืม ครับ
หมอนแตกอ่ะ
รับบ้างบ่รับบ้าง
มันนอนจนนอนจนขี้คร้านนอนนะฮะ
อืมอืมอืม
นอนจนบ่อยากนอนต่อ
ครับครับ
อยากอยากใส่แห้งอ่ะ
คือว่ายังไงการการที่เฮานอนนี่คือเฮาอยากลืมแม่นบ่
มีความรู้สึกว่าอยากใส่แห้ง อ่าผมว่าคิดบ่ตก
อืม
ให้ให้ลืมน่ะผมว่ามันลืมบ่ได้ดอก
เออ
แต่ว่ามันคิดบ่ตกมากกว่าว่ามื้อนั้นเฮาก็บ่ได้
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาวดวงดาวแสนไกลใจไม่ว่างเปล่าวายเวียนวุ่นวายวกวนแต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้ายมีใจกล้าพอกล้ายอมท้าทายทางใหม่เลือกทางที่เดินก้าวไปสู่ความพอเพียงความพอเพียงคือคำตอบอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เงินความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืนสังคมมุ่งไปรวยแข่งแย่งแข่งขันสังคมจมลงทุกวันขอเพียงมุ่งมาจนพอเพียงแบ่งปันสังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวยความพอเพียงคือคำตอบอยู่ที่คนไม่ได้ อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดิน